สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง SwiftieCraftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าวแล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่จาก Signo มารีวิวให้ทุกคนดูกันอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือสิ่งที่อยู่ในกล่องนี้นั่นเองนะก่อนอื่นเลยบุ๋มขอแกะก่อนอันนี้คือเห็นพร้อมกับทุกคนเลยนะ นี่ค่ะทุกคนตัวนี้นะคะเป็นหูฟังรุ่น HP-831 ELECTRA นะคะบุ๋มอ่านถูกใช่ไหม HP-831 ELECTRA ตัวนี้เลย ซึ่งก็เป็นหูฟังรุ่นใหม่ของเขานะคะ ที่จริงบุ๋มควรจะรีวิวก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าก็มีปัญหานิดหน่อยก็เลยไม่ได้ทำรีวิวสักทีนะคะ วันนี้ก็มาทำให้ดูกันแล้วนะเดี๋ยวเราแกะกันเลยดีกว่านะว่าข้างในเป็นยังไงเนาะนี่นะคะ เป็นกล่องข้างในอีกทีนึงสีดำแบบนี้เลย คือแบบแพคเกจจิ้งดีมากนะคะทุกคนแล้วเราก็เปิดเข้ามาโอเค ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ โอเคเขาห่อมาแบบเป็นถุงแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราวางตัวนี้ของเราไว้ก่อน แล้วเรามาดูกันที่สิ่งที่ให้มาในกล่องนะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ พร้อมกับใบรับประกันนั่นเอง นี่เลย เดี๋ยวเรามาดูตัวหูฟังกันดีกว่าค่ะ นี่เลย โอ้โห สวยนะเนี่ยทุกคน นี่นะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ โอเค ตรงนี้จะเขียนไว้แบบว่าเป็น left ซ้าย right ขวานะคะทุกคนจะเห็นได้แล้วก็ตรงนี้จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงด้วยนะคะส่วนไมค์เนี่ยไม่สามารถถอดแยกได้นะคะ แต่ว่าเวลาปรับไซส์สำหรับคนที่หัวใหญ่กว่านี้นะคะ มันก็จะแบบมีความยืดออกไปอีกนิดนึงได้อีกนะคะ แล้วเราก็ใส่มันก็จะเป็น หน้าตาประมาณนี้ ตรงนี้ก็สามารถปรับได้นิดหน่อยนะคะ และตรงนี้ก็เป็นแจ็ค USB ทั่วไปค่ะ นี่เลยเดี๋ยวต่อไปบุ๋มพาทุกคนมาดูตรงกล่องเขาดีกว่านะคะว่าสเปคเขาเป็นยังไงเนาะ ตอนนี้เหมือนบุ๋มกำลังแบบเล่นเกมหรือว่าขับเฮลิคอปเตอร์อยู่อะไรสักอย่าง <laughs> โอเคในส่วนของตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะชื่อรุ่นของเขาก็คือ HP-831 ELECTRA นะคะเป็นหูฟังระบบ 7.1 Surround นะคะ มีการรับประกัน 2 ปี เพราะว่าอยู่ในตระกูลเดียวกันกับพวก e-sport นะคะ ฝั่งด้านนี้ก็จะบอกรายละเอียดคร่าวๆเกี่ยวกับหูฟังนะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะเป็นสเปคโดยคร่าวๆของหูฟังตัวนี้นั่นแหละค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีซอฟต์แวร์ให้เราสามารถดาวน์โหลดเพื่อไปปรับแต่งได้นะคะ นี่เลยแล้วต่อไปบุ๋มจะไปลองเสียบสายดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ แล้วก็จะไปลองทดสอบเสียงพร้อมกับทุกคนเลยนะโอเคเดี๋ยวบุ๋มไปเอาโน้ตบุ๊กสักครู่หนึ่งนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ บุ๋มก็ทำการเสียบไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลย เราเสียบตรงหูฟังของเราแล้วไฟมันก็จะวิ่งแบบนี้นะคะ เป็น RGB ทั้งสองข้าง แล้วก็มีไฟออกตรงโลโก้ด้วยนะ ถือว่าสวยงามใช้ได้เลยนะเนี่ย โอเค ต่อไปบุ๋มจะไปลองทดสอบฟังเสียงกันก่อนแล้วกันเนาะ โอเคสำหรับเรื่องของเสียงนะคะ ที่บุ๋มได้ไปฟังมาแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าอยู่ในระดับกลางๆถึงดีเลยนะคะ ก็ไม่ได้ถือว่าแบบดีมากที่สุดนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้ค่ะสำหรับเรทราคานี้เนาะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบเสียงของไมโครโฟนตัวนี้กันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะโอเคค่ะ เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เป็นการทดสอบเสียงของไมโครโฟนจากหูฟัง ELECTRA ตัวนี้เลยนะคะ Hello Test 1 2 3 4สมมติบุ๋มเอาไป cast เกมใช่ไหมมันก็จะเป็นอารมณ์แบบ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่อง SwiftieCraftmer เช่นเคยนะคะทุกคนวู้ฮู้นี่แหละค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับตัว ไมค์นะคะ โอเค บุ๋มก็คิดว่าใช้ได้นะคะ กับไมค์ตัวนี้นะ เสียงก็ได้ยินชัดเจนโอเคเลย ต่อไปเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันที่โปรแกรมกันนิดนึงนะคะ ว่าในโปรแกรมของหูฟังตัวนี้เนี่ยมันมีอะไรให้เราปรับแต่งบ้างนะคะ มาค่ะตอนนี้นะคะ บุ๋มก็เริ่มการดาวน์โหลดโปรแกรมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูนะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะ เท่าที่บุ๋มเห็นตอนนี้นะคะ มีตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นให้เลือกโหมดนะคะ ก็จะมีโหมดไฮไฟก็คือโหมดสำหรับพูดคุยนะคะ แล้วก็จะมีโหมดภาพยนตร์มันก็จะทำให้เวลาเราดูหนังดูอะไรมันจะแบบดีขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีโหมดเพลง แล้วก็โหมดกำหนดเองก็จะมีประมาณนี้มีการควบคุมเสียงหลักเสียงหน้าเสียงหลังนะคะ ตรงไมค์ก็มีการควบคุมได้เหมือนกันนะคะ คือระดับกี่เดซิเบลนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็นี่ก็จะเป็นความดังความเบาสามารถปรับขึ้นลงได้นะคะ หรือว่าเราจะปรับตรงนี้ควบคู่ก็ได้นะคะ ทุกคน ก็จะประมาณนี้สำหรับเรื่องของการปรับแต่งนั่นเองนะโอเคค่ะทุกคนสำหรับหูฟังตัวนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ โดยคร่าวๆนะคะ ก็ถ้าหากใครสนใจนะคะ ก็สามารถไปลองหาซื้อกันได้ที่ช็อปออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นพวก Shopee Lazada หรือว่าพวก JIB ต่างๆนะคะ ตามหน้าร้านก็อาจจะมีบางร้านเหมือนกันนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย